มันจะเป็นบางทีเป็นตัวใหม่ตัวเก่าอย่างเงี้ยมันรับดาวเทียมได้เยอะกว่า อันนี้เราจะทดสอบโดยการบินลำเปล่าก่อนครับแล้วค่อยเติมน้ำแล้วค่อยลอง AB แล้วก็ auto ครับผม เบื้องต้นเราลองลำเปล่าก่อนถ้าเช็คโอเคแล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ ถอยถอยห่างๆนะครับ
นี่คือการ train ให้บินนะครับ
แป๊บหนึ่งลองดับเลยครับไม่ใช่ตอนสตาร์ทเหมือนใบพัดมันติดไม่พร้อมกันให้ดับเครื่อง ลง เอา ไม่ใช่ครับ ใจเย็น เอาเป็นถ้าเกิดจับเราเน้นลงค้างที่ก็จะดับถ้าอันนั้นมันคือกรณีตัดมอเตอร์เราจะใช้ตอนแบบอุบัติเหตุจริงๆ
อ๋อคือลงตัวนี้ค้างเลย
เมื่อกี้ลงแค่ตัวเดียวครับ
ตัวนี้ลงตรงมาเลย
ตรงมาเลยจนกว่าจะดับค้างไว้สักพักหนึ่งครับ ลองสตาร์ทดูเดี๋ยวลองดับดูใหม่กดบินเลย ลองสตาร์ทดูอีกทีครับ
นี่นะครับเราสอนกันแบบหน้างานจริงๆจังๆเลยนะครับ
เดี๋ยวลองดับดูอีกทีหนึ่งก็ได้ครับลงค้างไว้ ค้างไว้จนกว่าจะดับครับ มันจะช้าไปนิดนึงแต่ว่ามันจะชัวร์กว่า ตรงนี้มันสับสนแล้วมันจะติดได้ เดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่
นะฮะ
ค่อยๆ
เรา สอนจนกว่าจะเป็นนะครับ
ค้าง
ขึ้นบินแล้วนะครับ
อย่าเลยใต้50เมตร ดันปล่อยดัน
พอโดนลงจอดแล้วนะครับ แบบนิ่มๆนะครับนิ่มๆลงเรียบร้อยครับ
ค้าง จนกว่าจะดับ แล้วลองเติมน้ำดูก็ได้ครับ ต้องลงงอนเลย ลองเติมสักครึ่งถังก่อนก็ได้ครับ
นี่นะครับ เติมน้ำนะครับเติมน้ำนะครับ
เดี๋ยวลองบินแบบเปล่า
พี่เอเติมคนเดียวนะพี่เอ เติมได้ไหมครับเดี๋ยวผมช่วยจับฝาถังให้
หนู5 ลิตรผมเนี่ย
อะไรผมดูให้ อันนี้คือการเติมน้ำนะครับ ครับครับ โอ้ยอะไรเนี่ย ตัวอะไรตัวอะไรบินบินบิน
โอ้ โอ้
ครับ
5 ลิตรยัง
เติมแล้วนะครับอันนี้ตอนนี้คุณเอกำลังเติมนะครับ ต้องเรียกว่า เสียเอครับเสียเอ
สาธุ5 ลิตรยัง5 ลิตรยัง
เดี๋ยวดูให้ครับ
ครึ่งถังก่อนนะครับ
เอาครึ่งถังโอเคพอแล้วพี่เอ เรียบร้อยครับ นี่นะเราปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ ระหว่างปิดฝานะเราไปดูโดรนลำเล็กก่อนนะครับเห็นไหมตัวขาวจั๊วะเลย